สวัสดีครับท่านผู้ชม Lama news ขอนำท่านผู้ชมมายังสมรภูมิการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนในวันที่ หนึ่งพันเจ็ด ครับ ยอดการสูญเสียของทหารรัสเซียในวันนี้นั้นพุ่งสูงปรี๊ดเลยครับท่านผู้ชม แอดมินรวมทั้งท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะไม่ต่างกันนะครับ รู้สึกเหมือนกันไหมครับว่ารู้สึกสลดหดหู่ครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกของเราครับ แอดมินขอรายงานเฉพาะมูลค่าความเสียหายโดยรวมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ยอดความเสียหายทั้งสิ้น สิบสี่ล้านสองแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทครับ เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามล้านสองแสนบาทครับ สาเหตุที่ความสูญเสียเพิ่มขึ้นมากในวันนี้ เนื่องจากกองทัพรัสเซียใช้โดรนซาเฮดและครูซมิสไซล์เข้าโจมตีภายในประเทศยูเครนเป็นจำนวนมากครับ อีกทั้งในภูมิภาคคูสวันนี้กองทัพรัสเซียใช้ยุทธวิธีคลื่นมนุษย์อีกแล้วครับ ในหนึ่งวันส่งทหารเข้าโจมตีทางฝ่ายยูเครนหลายระลอกด้วยกันครับ คราวนี้ใช้ทหารเกาหลีเหนือครับบุกไปข้างหน้าอย่างเดียว ซึ่งยูเครนแก้เกมด้วยอุบายดักใส่เอาไว้ครับ เอ่อ เข้ามาแล้วออกไม่ได้ กลับไม่ได้ เสร็จหมด ทั้งรถถัง รถเกราะ ทั้งกำลังพล ผ่านไปหนึ่งวัน กองทัพรัสเซียจึงมีแต่ความสูญเสียมากมายก่ายกอง ส่วนภูมิภาค มายิปกา ภายในพื้นที่ของยูเครนเองก็เช่นกันครับ การรุกของรัสเซียนั้น ล้มเหลวทั้งหมด ครับ ส่วนทิศทางของสงคราม กองทัพรัสเซีย ช่วงหลังมานี้ ไม่เก็บศพทหารที่เสียชีวิตครับ เพื่อลดภาระ ลดค่าใช้จ่าย ลด อัตรา การชดเชย กรณี บาดเจ็บหรือเสียชีวิต ตอนนี้ บอกแต่เพียงว่า ทหารกำลังปฏิบัติภารกิจ ในแนวหน้า และ บังคับเกณฑ์ทหารเพิ่ม อย่างเดียว เอาหมดทั้งหนุ่มทั้งแก่ ตอนนี้ ทหารเกาหลีเหนือ ที่เข้าร่วมรบ ก็เหมือนกันครับ ถูกบังคับให้บุกไปข้างหน้า อย่างเดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ความหวังที่ว่า จะได้รับประสบการณ์ในการรบ กลับคืนมาสู่ประเทศนั้น คงจะไม่มี ครับ ทหารเกาหลีเหนือ มีแต่ไป ครับไม่มีกลับ ซึ่งคำตอบนั้น ทาง ประธานาธิบดีปูติน และกองทัพรัสเซีย ได้เตรียมไว้แล้วครับ คือ ทหารกำลังปฏิบัติภารกิจ ในแนวหน้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กราบขอบพระคุณทุกคำติชม ครับสวัสดีครับ